อีกรอบครูจะหยิกเธอเลยนะพลาดตลอดเลยนะก้อยนะ
ยังขอโทษค่ะ
ทำไม พลทหารนิกกี้ทำสีหน้าเหมือนไม่พอใจ ยิ้มทำไม อยู่เฉยๆมีอะไร
ครูครับ เขาเป็นแฟนกันครับ
อะไรนะ เป็นแฟนอย่างนั้นเหรอครูบอกเธอแล้วใช่ไหมว่ามาฝึกทหารมาหาความรู้ไม่ได้มาหาความรัก ก้าวมาหนึ่งก้าว ก้อยก้าวมา มายืนตรงนี้ดิ นี่เธอสองคนแอบชอบแอบรักกันในค่ายทหารแบบนี้ได้ยังไงครูไม่เชื่อหรอก ไหน เธอลองหอมแก้มก้อยให้ครูดูสิ
ปฏิบัติ ไอ้สัตว์สั่งเอง
ปฏิบัติอะ ปฏิบัติอะกูต้องพูด พร้อมไหม
พร้อมครับ
ปฏิบัติ ดีมาก
ครูครับ
ว่ายังไง
เจแปนกับพลอยบนแอบรักกันครับ
มันคือเรื่องที่ครูรู้ทีหลังอีกแล้วเหรอเธอสองคนเข้าที่ เจแปน เธอออกมาข้างหน้าเดี๋ยวนี้
หน้าตากลัวมาก
พลอยมนเธอมาข้างหน้าเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ ทำให้มันเข้มแข็งมาเป็นทหาร
ปฏิบัติ
ยัง